แม้จะออกมาชี้แจงหลายครั้งแล้วนะครับ แต่นักแสดงหนุ่มบิ๊กเอ็มนะฮะก็ยังถูกดราม่าถาโถมกันเข้ามาไม่หยุดหย่อนเลยนะครับ กับเรื่องที่เจ้าตัวเนี่ยบอกว่าถูกหลอกให้โพสต์ว่าตัวเองเนี่ยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ หนึ่ง เรื่องราวครั้งนี้นะครับก็ทำเอาเจ้าตัวเนี่ยเครียดเป็นอย่างมากเลยนะครับก็ถึงขั้นทานไม่ได้นอนไม่หลับเลย แล้วก็ต้องหยุดพักการใช้งานโซเชียลไปชั่วคราวเลยครับทำเอาแฟนๆหลายคนนะครับก็เป็นห่วงเหมือนกันนะฮะว่าเออหนุ่มบิ๊กเอ็มจะเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจอยู่เรื่อยๆเลยครับล่าสุดครับเหมือนจะทำให้แฟนๆโล่งใจได้นิดนึงนะฮะหลังจากที่หนุ่มบิ๊กเอ็มเนี่ยได้กลับมาโพสต์ ไอ จี Story อีกครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นภาพนี้เลยฮะภาพพิซซ่าในจาน พร้อมกับระบุข้อความไว้นะฮะว่าเป็นมื้อแรกที่กินข้าวลงนะครับพร้อมอิโมจิใบหน้าเศร้าด้วย
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ